สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิพาเข้ามาเบิ่งมันเดือนสิบเอ็ดนะครับ แปลงนี้นะครับปลูกยามใดว่าซั่นกับผลผลิตก็บ่ได้เต็มที่จักเที่ยนะครับผมเพราะว่าจะเป็นปลูกเป็นมันปีนี่นะครับผมตัวนี้มันเป็นถ่ายไห้นะครับหรือว่ามันเป็นหม่องที่ น้ำฝนไหลลงมานะครับเฮ็ดให้ มันนี่มันหึ่มนะครับหึ่มน้ำหรือว่าน้ำมันไหลนะครับระบายออกบ่ได้ นะครับผม ก็เลยเป็นผลพวงเฮ็ดให้มันเน่านะครับผม ก็เลยแก้ปัญหาโดยการที่ปลูกมันย้อนเป็นมันเดือนสิบเอ็ดครับพี่น้อง ปลูกย้อนเป็นมันเดือนสิบเอ็ดนะครับ บางคนก็ว่ามันจะหัวดกบอนะครับผม บางคนว่ามันก็สิคือเก่านั่นแหละนะครับผมหลายๆอย่างนะครับคนถ่วงหลายๆคนนะครับ บัดที่นี่นะครับก็ ปลูกมาเป็นปีที่สองแล้วนะครับตัวนี้นะครับเปลี่ยนจากมันปีนะครับ มาปลูกเป็นมันเดือนสิบเอ็ด ไปปลูกแล้วก็มันหัวมันสิบ่ดกดอกเพิ่นว่านะครับผม ตัวนี้ เฮาก็ แก้ปัญหาทดสอบทดลองมาแล้วนะครับผ่านมาแล้วหัวดกคือเก่าครับพี่น้องหัวดกหัวใหญ่คือเก่านะครับมันก็มีวิธีต่างๆนะครับที่เฮาจะมาดัดแปลง นะครับวิธีการให้ปุ๋ยนะครับแต่ละช่วงแต่ละจังหวะนะครับก็เฮ็ดให้มันเฮาเนี่ยนะครับผม ก็หัวดก นะครับ หัวดกน้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงคือกันนะครับผม คำว่าหัวดกนี่นะครับก็เป็นเงาหนึ่งกับสิบหัวขึ้นนะครับสิบหัวขึ้นนะครับ การฉีดระเบิดหัวในช่วง อา อายุสองเดือนไปนะครับ แต่ว่าจะใส่เป็นในรูปแบบฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนน้ำนะครับสูตรนะครับสูตรสำหรับ ฉีดระเบิดหัวตั้งแต่สองเดือนขึ้นไปนะครับผมเป็นสูตรเฉพาะนะครับ สูตรเฉพาะฉีดระเบิดหัวนะครับของบริษัทหรือว่ายี่ห้อหนึ่งนะครับที่ได้นำมาใส่ทดสอบทดลองเมืองก็ถือว่าได้ผลดีนะครับผม จังหวะเขามา แนะนำพี่น้องนะครับผมมาแนะนำพี่น้องว่าการระเบิดหัวมันนี่สามารถระเบิดหัวมันตั้งแต่ได้ตั้งแต่อายุสองเดือนขึ้นไปนะครับแต่ว่าเป็นฮอร์โมนน้ำนะครับเป็นฮอร์โมนสำเร็จบอกง่ายๆว่าเป็นปุ๋ยน้ำนะครับผมที่เพิ่น เฮ็ดออกมาให้นะครับบางคนก็ว่าถ้าระเบิดหัวมันใส่ปุ๋ยระเบิดหัวมันตั้งแต่อายุสองเดือนขึ้นไปนี่มันเขาจะลังนะครับอ่ามันบ่ลังนะครับผมอ่าตัวนี้เป็นพันธุ์อีเหลียงหน่อยนะครับพันธุ์บอมแบมนะครับอ่าที่ได้นำมาปลูกเนี่ยก็คือตัวอย่างครับพี่น้องนะ หัวมันก็มาเต็มนะครับก็เป็นซิปหัวขึ้นนะครับแล้วก็ เป็นหัวออกเต็มคือกันนะครับหลังจากอายุได้หลังจากเสียบไปได้ หนึ่งสัปดาห์นะครับก็นำน้ำยาเร่งรากมาฉีดอีกนะครับเฮ็ดให้เพิ่นกระตุ้นให้เพิ่นออกรากแท่งรากนะครับแท่งรากแท่งยอดออกได้เร็วขึ้นนะครับ เฮ็ดให้มันเฮาตั้งตัวได้เร็วในช่วงขณะที่ มันเดือนสิบเอ็ดนี่เฮาปลูกช่วงปลายฝนเนาะนะครับผมก็ต่อเป็นเป็นการที่ซอยเหลือนะครับมันเฮาเนี่ยเพราะว่าถ้าเฮาปลูกปกตินะครับอาจจะนะครับอาจจะบ่ดกนะครับอาจจะมีแค่ สองสาม หัวนะครับคือพ่อแม่พี่น้องเฮาที่เคยปลูกมาแล้วก็สิเจอปัญหาลักษณะนั้นนะครับถ้าส่วนใหญ่เพิ่นก็บ่อยากปลูกกันนะครับผมถ้าเจอแรงแน่ก็ อ่ามันจะบ่เป็นหัวนะครับเพิ่นว่านะครับก็แม่นความเพิ่นดีนะครับแต่เฮาก็ได้นำสูตรมาพลิกแพลงเอานะครับพลิกแพลงเอาเฮ็ดให้หัวมันดกคือกันนะครับผมปลูกมันเดือนสิบเอ็ดนี่ ได้ยินแต่พี่น้องที่ปลูกนี่เพิ่นสิจมกันว่าหัวบ่ดก นะครับหัวใหญ่อยู่แต่ว่าบ่ดกนะครับก็มาเงาหนึงก็บ่เกิน สองสาม หัวนะครับเพิ่นว่าอ่าตั้งแต่แม่อยู่บ้านนี่คือกันนะครับเพิ่นก็เว้าอยู่นะครับพ่อแม่อยู่บ้านเพิ่นก็เว้าอยู่ว่าหัวบ่ดกปลูกมันเดือนสิบเอ็ด ดกครับพี่น้องถ้าเฮาหันมาใส่ สูตรที่ผมแนะนำนะครับผมจะซีน้ำยาเร่งรากผสมกับปุ๋ยน้ำน้ำนะครับหลังจากปลูกไปแล้วนะครับหนึ่งเดือนนะครับเร่งการเจริญเติบโตก็ใส่ปุ๋ยเขียวยี่ห้าห้าห้าบวกน้ำยาเร่งรากก็ฉีดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง แต่ว่าจุดที่สำคัญที่สุดก็คือหลังจากปลูกไปแล้วหนึ่งสัปดาห์นะครับหนึ่งสัปดาห์เขาจังมาเอาน้ำยาเร่งรากมาขยายน้ำฉีดนะครับ ฉีด เร่งรากนะครับฉีดใส่ตามโคนเงาเลยครับพี่น้องเพราะว่ามันจะไปกระตุ้นนะครับกระตุ้นเฮ็ดให้มันเฮานี่แท่งรากออกได้หลายนะครับตามบาดแผลที่เฮาตัดนะครับผม ที่เฮาตัด ตามขอนั่นแหละนะครับเพิ่นจะออกมาทางใต้นะครับอ่านี่ก็เป็นสิ่งยืนยันที่เฮ็ดให้ว่าปลูกมันเดือนสิบเอ็ดดกคือกันครับพี่น้องอ่านี่เป็นตัวอย่างนะครับอ่าที่มาเว้าให้พี่น้องฟังนะครับอ่าในช่วงอ่ามันเดือนสิบเอ็ดนี่ก็คือเว้านั่นแหละนะครับว่า มันก็ขึ้นอยู่กับเฮาใส่ปุ๋ยดูแลรักษาและก็วิธีการของแต่ละคนที่บ่คือกันเด้นะครับผมก็หัวใหญ่หัวดกคือกันครับพี่น้องหัวใหญ่หัวดกมันก็ซ้อนกันอยู่จังซี่แหละครับผมที่ตามที่ขวดเบิ่งสังเกตเบิ่งแล้วก็ถือว่าโอเคครับเป็นสิบหัวขึ้นนะครับผมอ่ามันเดือนสิบเอ็ด ถือว่าดกคือเก่านะครับผมอ่าการเจริญเติบโตอาจจะบ่ดีทอช่วงหน้าฝนหรือว่าช่วงต้นฝนที่เฮาปลูกแต่ว่านะครับแต่ว่าก็ อ่าลดปัญหาของการปลูกแล้วมันเน่านี่ ผลผลิตมันสิตกต่ำนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าได้หลายกว่าปลูกเป็นมันปีครับพี่น้อง นะครับผม ได้หลายกว่านะครับผลผลิตได้หลายกว่าปลูก ปลูกมันปีเพราะว่ามันปีนี่เน่าหลายครับพี่น้องเน่า เน่าจน นะครับ จนเมียในการเฮ็ดนั่นแหละนะครับผมก็เลยพลิกแพลงหานะครับอ่ากระปลูกมาได้ผลผลิตก็ถือว่าโอเคอยู่ครับหัวใหญ่หัวดกน้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งก็สูงนะครับในช่วง มันเดือนสิบเอ็ดปลูกมันเดือนสิบเอ็ดนี่ผมสังเกตเบิ่งนะครับที่เพิ่นเอาไปตรวจเบิ่งแล้วมันเดือนสิบเอ็ดนี่เขาปลูกไปนี่นะครับ ส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์แป้งจะสูงนะครับเพราะว่า น้ำมันบ่ค่อยหลายนะครับพี่น้องน้ำบ่ค่อยหลายนะครับมันเฮ็ดให้หัวมันเนี่ยรู้สึกว่ามันสร้างแป้งมาเนี่ยแบบเปอร์เซ็นต์แป้งนี่เต็มเลยนะครับผมเพิ่นตั้งไว้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จังซี่ก็คือเต็มเลยนะครับ อ่าเต็มเลยนะครับ อ่าซะส่วนใหญ่นะครับพี่น้องครับ กะ พามาเบิ่งตัวอย่างนะครับปลูกมันเดือนสิบเอ็ดนะครับตัวนี้เป็นพันธุ์บอมแบมนะครับเป็นพันธุ์บอมแบมปลูกแต่ช่วงปลายตุลานะครับ ตุลาพฤศจิกาเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้วนะครับผมก็ฉีดให้ปุ๋ยทั้งใบไปเรื่อยๆครับก็ให้กระตุ้นเพิ่นไปเรื่อยๆนะครับอีกจักสองเดือนนะครับจังจะเอาออกนะครับผลผลิตคาดว่านะครับบ่ต่ำกว่าห้าหกตันนะครับเพราะว่าช่วงแล้งนี่นะครับมันจะเป็นอ่า มันเขาขาดน้ำแน่นะครับขาดน้ำหลายนะครับอ่าเฮ็ดให้การเจริญเติบโตก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดแต่ว่าปุ๋ยเฮาก็ฉีดเรื่อยๆนะครับฉีดให้เพิ่นไปเรื่อยๆนะ เพื่อกระตุ้นแล้วก็เพื่อให้เพิ่นได้รับธาตุอาหารไปเรื่อยๆเลี้ยงลำต้นเลี้ยงหัวเพิ่นไปเรื่อยๆนะครับระเบิดหัวในช่วงนี้ก็ฉีด สูตรระเบิดหัวนะครับสูตรระเบิดหัวมันนะครับไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ผสม ยี่ห้าห้าห้านะครับเพราะว่าเฮาก็เบิ่งจังหวะในการฉีดน้ำนะครับ เฮาอย่าผสมหลายเกินไปนะครับส่วนใหญ่จะ ฉีดในช่วง หกเดือนขึ้นไปนี่จะ ฉีดตามโคนเหง้าครับพี่น้องจะฉีดตามโคนเหง้า นะครับ ฉีดลง เลาะดินเลยนะครับให้เพิ่นกระตุ้นให้เพิ่นระเบิดหัวมันให้เพิ่นขยายนะครับ ขยายหัวได้ดีนะครับก็คือเป็นเทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆ ที่ มือใหม่นะครับที่เพิ่นกำลังหัดเฮ็ดนะครับที่เจอเพิ่นอาจจะเจอว่า ไฮ่เฮานี่ปลูก ในช่วงใด ช่วงต้นฝนนี่ มันสิเน่าอยู่ช่วงใดสิเป็นแบบใดเฮาสิแก้ไขลักษณะใดสำหรับมือใหม่ที่เพิ่นเข้ามาเฮ็ดใหม่เพิ่นก็อาจจะบ่เข้าใจนะครับบางทีเฮาปลูกไปปีแรกปุ๊บเฮาสิรู้จักเลยว่ามันเฮาเนี่ย เน่าในช่วงใด น้ำมันหึ่มหม่องใดนะครับน้ำมัน อ่า มีอยู่แล้วนะครับผม ให้แต่ละแปลงจะบ่คือกันนี่แหละครับสำหรับมือใหม่ให้เขามาเบิ่งแล้วก็ นำวิธีคือผมไปใส่นะครับถ้าหม่องใดที่มันเน่าหลายๆให้ปลูกย้อนเป็นมันเดือนสิบเอ็ดไว้นะครับจะบ่มีปัญหาเลี้ยงมันเน่าแล้วผลผลิตเฮาก็ได้สูงพร้อมคือกันนะครับ ปกตินะครับ ไร่หนึ่งเนี่ยถ้ามันเน่าหลายนี่สิได้ไร่ละ บืนใส่ แค่ตันเดียวเท่านั้นเด้อครับพี่น้อง เสียเวลาเสียโอกาสไป นะครับเฮาก็จับมาพลิกแพลงนะครับปลูกเป็นมันย้อนมันเดือนสิบเอ็ดไว้นะครับไร่หนึ่งก็ตกอย่างน้อยๆนะครับมาปลูกมันเดือนสิบเอ็ดเนี่ยก็ห้าหกตันคือกันครับพี่น้องห้าหกตันนะครับ เพื่อว่าบ่ให้ปลูกมันเนี่ยบ่ให้สูญเปล่าครับ ขอแต่ว่าหม่องใดที่ปลูกแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันเน่า เปลี่ยนใหม่เลยถอนออกเลยนะครับถอนออกแล้วก็ปลูกย้อนไว้เป็นมันเดือนสิบเอ็ดครับพี่น้องแก้ปัญหา เฮ็ดให้ให้เฮานี่ ผลผลิตนี่ให้มันได้สูงคือเก่านะครับให้มันได้สูงซ้ำกันเฮาเฮ็ดแล้วบ่ได้เสียเมียครับพี่น้องครับนำสูตรที่ผมบอกนี่นำไปใส่ลองเบิ่งเด้อนะครับผู้ใดมันเน่ามันหึ่มนะครับปลูกแล้วเน่านะครับผลผลิตบ่ได้ อ่าหลักวิธีการปลูกเฮ็ดจังใดให้หัวมันดกนะครับผมก็ แนะนำไว้ในคลิปนะครับสำหรับมือใหม่ที่เขามาติดตามหรือว่าที่เขามาเห็นคลิปนี้ก็ ที่กดติดตามแล้วก็เข้าไปเบิ่งนะครับพี่น้องนะครับครับผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ